Once upon a time.
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom.
Yeah. What about you?
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมท็อปดนภัทรครับ
ผมซีสุรศักดิ์ครับ
ผมเต้ราชันครับ
ดิฉันป๊อปอดิศักดิ์ค่ะ
ครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ แล้วในวันนี้นะครับเราก็จะได้มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการที่มีชื่อว่านะครับ เจาะประเด็นเค้นคักๆนะครับอ่าช่วงนี้นะครับสนับสนุนโดยนะครับพึกเรียวฮอสเตสนะครับ ความสำราญเริ่มที่บ้านความ
ความ
ความ
รำคาญ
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 เริ่ม
เริ่มที่
เริ่มที่
ที่เมีย
เมีย
เมีย
ครับ ครับเรามาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ
ครับผมหลายคนอาจจะคิดว่านะครับเรียนเรื่องการเมืองเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ แล้วก็เป็นเรื่องที่เข้าใจยากมากนะครับ แต่ในวันนี้นะครับพวกเราจะทำให้เรื่องอาการเมืองเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจยากแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับผม
ใช่ค่ะ การเมืองเป็นเรื่องที่อยู่รอบตัวเรานะคะ หันไปทางไหนทางไหนก็มีแต่การเมือง ก็เกี่ยวข้องกับการเมืองทั้งนั้นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การเกิด แก่ เจ็บ ตาย แม้กระทั่งการไปเที่ยว การใช้ชีวิตประจำวันนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้มานำเสนอการเมืองไทยนะคะ เราจะมานำเสนอการเมืองต่างประเทศค่ะ
ครับใช่แล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้รู้ว่านะครับประเทศที่มีวัฒนธรรมทางการเมืองเนี่ยมันแตกต่างจากประเทศไทยเราอย่างไรบ้างครับ
ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการเมืองต่างประเทศนะครับ ก็คือประเทศของประเทศเดนมาร์กนะครับ แล้วก็ประเทศฮังการีครับ
เอาประเทศเดนมาร์กกับฮังการีนี่มันอยู่ไหน
ประเทศเดนมาร์กฮังการีมันก็สิอยู่ทั้งยุโรปพุ่นแหละครับ
โอ้ซุมหมู่เจ้านี่เว้าไปทั่วเนาะ มันสิอยู่ยุโรยุโรปพะนะ
เอาที่อายุไซสัน
อ่ะกะลีมันก็มีซุหม่องซุบ่อนน่ะตัวขนาดอยู่นี่มันก็ยังมีกะลี
เธอติครับ
อู้ เว้า
ฮังการีไม่ใช่ฮังการีครับ
อ่าอย่าเพิ่งเถียงกันอย่าเพิ่งเถียงกันอย่าเพิ่งเถียงกัน
อีหลีติ
ประเทศที่เราจะพูดถึงนะครับ มีสองประเทศนะครับ ก็คือประเทศเดนมาร์กนะครับ แล้วก็ประเทศฮังการีนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นนะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของประเทศเดนมาร์กนะครับ
ประเทศเดนมาร์ก หรือชื่อทางการคือราชอาณาจักรเดนมาร์ก มีแผ่นดินหลักตั้งอยู่บนคาบสมุทรจัตแลนด์ เดนมาร์กมีดินแดนนอกชายฝั่งห่างไกลออกไปสองแห่งคือ หมู่เกาะแฟโร และกรีนแลนด์ ซึ่งแต่ละแห่งมีอำนาจปกครองตนเอง เดนมาร์กเป็นประเทศที่มีการปกครองโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ และเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรป เดนมาร์กเป็นสมาชิกรุ่นก่อตั้งขององค์การสนธิสัญญาปกป้องแอตแลนติกเหนือ เดนมาร์กมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของประเทศภายใต้รัฐธรรมนูญ สมเด็จพระบรมราชินีนาถมาร์เกรเธอร์ที่สอง ทรงเป็นสมเด็จพระราชินีนาถและเป็นพระประมุขของราชอาณาจักรเดนมาร์ก รัฐสภาเดนมาร์กมีสมาชิกสภาจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน มาจากการเลือกตั้ง รวมผู้แทนจากหมู่เกาะแฟโรสองคนและกรีนแลนด์สองคน มีวาระในการดำรงตำแหน่ง สี่ ปี โดยมีนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทำหน้าที่ในการบริหารประเทศ และนายกรัฐมนตรีมีอำนาจในการยุบสภา ระบบการเมืองของเดนมาร์กเป็นการเมืองแบบหลายพรรคการเมือง ที่แต่ละพรรคการเมืองจะได้รับการเลือกตั้งเป็นตัวแทนเข้าไปในรัฐสภา ซึ่งรัฐบาลเดนมาร์กมักจะต้องบริหารงานโดยได้รับการสนับสนุนจากเสียงส่วนน้อยในสภาอย่างน้อยหนึ่งพรรคเสมอ จึงหมายความว่าการเมืองของเดนมาร์กนั้นเป็นการเมืองแบบใช้พรรคร่วมนั่นเอง ตั้งแต่ พอศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง หรือ คศ. หนึ่งเก้าศูนย์เก้า เป็นต้นมา ไม่มีพรรคการเมืองของเดนมาร์กพรรคใดที่สามารถครอบครองเสียงข้างมากในสภาเพียงพรรคเดียวได้เลย เดนมาร์กประกอบด้วยเทศบาลและภูมิภาค ระดับท้องถิ่นมี เก้าสิบแปด เทศบาล สภาเทศบาลประกอบด้วยสมาชิกที่ได้รับการเลือกตั้งทางตรง มีวาระ สี่ ปี และระบบสัดส่วนแบบตัวแทน ซึ่งอยู่ในความดูแลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการบริหารอยู่ในสังกัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกได้รับการแต่งตั้งโดยสภาเทศบาล มีวาระ สี่ ปี คณะกรรมการต้องช่วยสภาเทศบาลในการลงมติที่จะจัดตั้งคณะกรรมการด้านงบประมาณ อาจจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิเศษ เช่น คณะกรรมการทางการศึกษา คณะกรรมการจ้างแรงงานและสุขภาพ คณะกรรมการกิจการสังคม นายกเทศมนตรีได้รับการเลือกตั้งจากสภามีวาระ สี่ ปี นายกเทศมนตรีเป็นทั้งประธานของเทศบาลและประธานสภาเทศบาล หน้าที่ของเทศบาล หนึ่ง ดูแลเรื่องการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง ดูแลเด็กผู้สูงอายุและผู้ลี้ภัย สาม ป้องกันรักษาสิ่งแวดล้อมและกำจัดของเสีย สี่ ให้ความช่วยเหลือผู้ว่างงาน ห้า ส่งเสริมวัฒนธรรมและกีฬา สภาภาค อภิปรายเกี่ยวกับภาคว่าประกอบด้วยสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรง มีวาระ สี่ ปี โดยระบบสัดส่วนแบบตัวแทน ซึ่งสามารถตั้งคณะกรรมการพิเศษ เช่น คณะกรรมการโรงพยาบาล คณะกรรมการการพัฒนาภาค และคณะกรรมการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งสามารถช่วยเลขานุการโดยเฉพาะสภาภาค นอกจากนี้ยังแต่งตั้งประธานคณะกรรมการบริหารของภาค และให้ความช่วยเหลือสภาภาคในการเตรียมการ และการดำเนินการการตัดสินใจของประธานสภาภาค อำนาจหน้าที่ดูแลสุขภาพ คือ โรงพยาบาล การประกันสุขภาพ การศึกษาพิเศษ และการบริหารทางสังคม การพัฒนาภาคและส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยว ดูแลเรื่องธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การจ้างงาน วัฒนธรรม การขนส่ง มลพิษทางดิน ภาคไม่สามารถเรียกเก็บภาษีโดยตรงได้ แต่จะมีการระดมทุนผ่านเงินอุดหนุนจากรัฐและเทศบาล เศรษฐกิจของภาคแบ่งออกสามส่วนคือ บริการสาธารณสุข การพัฒนาพิเศษ และการพัฒนาในระดับภาค หมู่เกาะกรีนแลนด์และหมู่เกาะแฟโรมีอิสระในการปกครองตนเอง กรีนแลนด์และแฟโรนั้นมีรัฐบาลและสภานิติบัญญัติเป็นของตัวเอง การแบ่งเขตการปกครอง การแบ่งเขตการปกครองแบบเก่าของเดนมาร์กมีทั้งหมด สิบสาม มณฑล สองร้อยเจ็ดสิบ เทศบาล และอีกสามเทศบาลนครที่ไม่ขึ้นกับมณฑลใด ประชากร ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ เดนมาร์กมีประชากรราว ห้าจุดสี่ ล้านคน ส่วนใหญ่มีเชื้อสายเดนมาร์ก ร่วมกับชาวพื้นเมืองของกรีนแลนด์และแฟโร ภาษาเดนมาร์กเป็นภาษาทางการของประเทศ โดยใช้ร่วมกับภาษากรีนแลนด์และภาษาแฟโร ร้อยละ แปดสิบสาม ของประชากรที่เป็นสมาชิกของคริสตจักรเอวานเจลิคัลลูเทอรันแห่งเดนมาร์ก ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติ การศึกษา ระบบการศึกษาของเดนมาร์กเป็นระบบที่จะจัดหาสถานศึกษาให้นักศึกษาทั้งระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา และในระดับอุดมศึกษา ซึ่งนักศึกษาไม่จำเป็นต้องหาสถานศึกษาเอง ส่วนเกณฑ์ระยะเวลาในการศึกษานั้น เดนมาร์กกำหนดให้ไว้อย่างต่ำ สิบ ปี ทั้งนี้รวมถึงโรงเรียนเอกชนและการศึกษาที่บ้านด้วย วิทยาลัยและมหาวิทยาลัยทุกแห่งในเดนมาร์กล้วนไม่มีค่าใช้จ่าย
ป้า สวัสดีแท้เรียนฟรีมานี่แหม่ เนี่ยค่ะ เราไปเรียนกันเดนมาร์กกันสองคนนะนะ
โอ้ยเฮาว่าอย่างเจ้านั่นบ่ต้องไปเรียนเดนมาร์กดอก ไปเรียนนู่นฮังการีพุ่นล่ะ
เอ๊ะ ฮังการีบ่ต้องไปเรียนสมัยนี้ก็เป็นแล้ว
พอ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 สองคนไม่ต้องทะเลาะกัน
ใจน้ำ
เดี๋ยวเรามา รู้จักเรื่องเศรษฐกิจของประเทศเดนมาร์กกันต่อเลยดีกว่านะครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
ด้านเศรษฐกิจ สินค้าส่งออกที่สำคัญคือ อาหารสัตว์ ผลิตภัณฑ์เคมี ผลิตภัณฑ์จากนม ชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้า ปลา เฟอร์นิเจอร์ หนังสัตว์ เครื่องจักร เนื้อสัตว์ น้ำมันและก๊าซธรรมชาติ และน้ำตาล ส่วนขนาดของเศรษฐกิจของเดนมาร์กนั้นใหญ่เป็นอันดับที่ สิบเอ็ด จาก หนึ่งร้อยหกสิบสอง ประเทศ
ครับและที่พูดมาทั้งหมดนี่นะครับก็เป็นการปกครองท้องถิ่นของประเทศเดนมาร์กนะครับ เอาคุณ
ครับ
ทำอะไรเนี่ยเรากำลังถ่ายทำรายการอยู่
กินนมครับ
เอานมอะไร
ไทยเดนมาร์กครับ
อ๋อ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 
คือ คือคือมันก็อยู่ในช่วงรายการนะครับ คือนมนี้ก็มาจาก เดนมาร์กนะครับ กับประเทศไทยร่วมมือร่วมมือกันนะครับ
อ๋อผมพอเข้าใจแล้วนั่นก็คืออยู่ในเรื่องของเศรษฐกิจ
ในเรื่องเศรษฐกิจครับ
โอเคโอเค
อร่อยมากครับ
ต่อไปเราจะพูดถึงประเทศฮังการีกันนะคะ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำปลาตราแม่มารเจ็ดก้อของแท้ของดีต้องมีแม่มารนะคะ
ต่อค่ะต่อต่อ
ต่อมานะครับเราก็มารู้จักกับประเทศฮังการีกันนะครับ
ฮังการีนะครับบอแมนฮังการีเฮ้ย ฮังฮังการีไม่ใช่ฮังการีนะครับ
ครับ การเมืองการปกครองของประเทศฮังการี ประธานาธิบดีคนปัจจุบันคือนายยาโนส อาเด ดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันคือนายวิกเตอร์ เออร์บาน ดำรงตำแหน่งในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประเทศฮังการีมีระบบการปกครองประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ซึ่งเป็นระบบสภาเดียว โดยมีประธานาธิบดีซึ่งมาจากการเลือกตั้ง ทำหน้าที่เป็นประมุขของประเทศ อยู่ในตำแหน่งวาระ ห้า ปี ดำรงตำแหน่งได้เพียง สอง วาระ เขตการปกครองแบ่งเป็น สิบเก้า มณฑล มีสมาชิกรัฐสภาจำนวน สามร้อยแปดสิบหก คน โดยมีวาระการดำรงตำแหน่ง สี่ ปี แบ่งเป็นมาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน มาจากการจัดสรรตามบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้งในระดับภูมิภาคจาก สิบเก้า มณฑล และกรุงบูดาเปสต์จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน มาจากการจัดสรรตามบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้งระดับชาติจำนวน ห้าสิบแปด คน ฮังการีเป็นรัฐที่ประกอบด้วยเทศบาล โดยมีการจัดอันดับเป็นเมืองหลวง อำเภอ และมณฑล ลักษณะของผู้แทนในเขตเทศบาลในทางนิติบัญญัติ คือ เป็นการเลือกตั้งทั่วไปมีวาระ สี่ ปีในการปฏิบัติหน้าที่ภายในเขตเทศบาล มีการนำเสนอนโยบายที่ใช้ในการเลือกตั้งนายกเทศบาลเป็นทั้งฝ่ายบริหารและประธานผู้แทน นายกเทศบาลเป็นสมาชิกผู้แทนและผ่านการเลือกตั้งทางตรง มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ สี่ ปี รองนายกรักษาการแทนโดยการจัดอันดับภายในผ่านการลงคะแนนเสียงแบบลับ ในเขตเทศบาลมีประชากรอาศัยอยู่มากกว่า สามพัน คน นายกต้องทำงานทั้งวัน ในขณะที่เทศบาลมีประชากรอาศัยอยู่น้อยกว่า สามพัน คน ผู้แทนจะเป็นผู้กำหนดว่านายกจะต้องทำงานแบบพาร์ทไทม์หรือฟูลไทม์แล้วแต่ตำแหน่ง นิติกรที่ได้รับการเลือกตั้งจากผู้แทนมักจะดำรงตำแหน่งไม่นาน โดยนิติกรจะเป็นตัวหลักในการพัฒนาท้องถิ่น นิติกรต้องเตรียมความพร้อมและให้การสนับสนุนในการทำงานของผู้แทนและนายก และให้พวกเขาเป็นผู้ตัดสินใจ อำนาจหน้าที่ ดูแลพัฒนาท้องถิ่น การวางผังเมือง ดูแลสิ่งแวดล้อม การเคหะ ดูแลระบบขนส่งสาธารณะ บริการสังคม โรงเรียนระดับประถมศึกษา ดูแลบำรุงถนนพื้นที่สาธารณสุสาน ดูแลทรัพยากรน้ำ รถดับเพลิง วัฒนธรรม เมืองหลวงของบูดาเปสต์ประกอบด้วยสองระดับ ได้แก่เมืองที่เป็นองค์การบริหารราชการระดับท้องถิ่น และอีก ยี่สิบสาม เขต ทั้งสองระดับนี้จะถูกบริหารจัดการโดยเมืองที่ปกครองตนเอง ซึ่งมีสถานะเป็นเทศบาล เทศบาลกลายมาเป็นเมืองที่เริ่มมีคนที่เป็นเหมือนผู้แทนของเมืองนั้นๆ ทั้งนี้ขึ้นกับระดับการพัฒนาและอิทธิพลในระดับภูมิภาค ระดับส่วนกลางมี สิบเก้า เขต เขตสภามณฑลคือการอภิปรายมณฑลของตัวเอง ซึ่งจะประกอบไปด้วยสมาชิกที่ได้รับการเลือกตั้งโดยตรง เป็นระยะเวลา สี่ ปี อำนาจหน้าที่ดูแลโรงเรียนมัธยม โครงสร้างพื้นฐานทางวัฒนธรรม บำรุงรักษาที่อยู่อาศัยและโรงพยาบาลของผู้เกษียณอายุ การพัฒนาที่ดิน การท่องเที่ยว เศรษฐกิจของประเทศฮังการีเพิ่งเปิดประเทศเป็นประเทศเสรีนิยมหลังการล่มสลายของระบบการปกครองระบบคอมมิวนิสต์ เศรษฐกิจโดยรวมจึงยังคงอยู่ในสภาพยากจน ขณะที่ฮังการีกำลังเร่งปรับปรุงการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจของประเทศ ฮังการีมีทรัพยากรธรรมชาติน้อย ฮังการีมีคนว่างงานประมาณร้อยละเก้า และอัตราเงินเฟ้อกว่าร้อยละสิบ ฮังการีพยายามทำให้อัตราเงินเฟ้อลดลง แต่เป็นไปได้ยาก เนื่องจากประชาชนเพิ่งได้รับเสรีในการใช้จ่าย เศรษฐกิจของฮังการีมาจากการส่งออกการลงทุนของบริษัทขนาดใหญ่ภายในประเทศ หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองในคริสต์ศักราช หนึ่งเก้าแปดเก้า ฮังการีมีการพัฒนาเศรษฐกิจเร็วขึ้น พื้นที่ส่วนใหญ่ของฮังการีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำการเกษตร ในส่วนของประชากรของฮังการีมีประมาณ สิบ ล้านคน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ประกอบด้วยชาวฮังการีน เก้าสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ โรมา หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆอีก ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ครับเมื่อเราได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครองต่างประเทศแล้วนะครับ รู้เลยใช่ไหมครับว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ และก็มันไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อเลยสักนิดเดียวครับ
ลา
ดีครับ
เพื่อนๆฟังแล้วคิดยังไงกันบ้างคะ ควันไม่ควันแล้วแต่จะสุ่มไฟกันนะคะ
ควรจะใช้คำว่าพิจารณานะ
โอ้ย
นะครับ
อ่านะครับ กลุ่มของพวกเรานะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Thank you.
ขอบคุณที่เธอให้ฉันเข้าไป เรียนรู้ในรักครั้งใหม่
มามา